สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องการพยากรณ์โดยจันหุยหรือช่อง Hui Mayflower Tarot and Destiny นะคะ สำหรับวันนี้นะคะจะเป็นคลิปดวงนะคะ ดวงดีราศีมีนนะคะ ดวงของชาวมีนในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ สองห้าหกแปด นี้นะคะ จะเป็นยังไงมาเช็คกันนะคะ มาเริ่มกันที่เรื่องดีๆของคุณนะคะ ดวงดีๆของคุณในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้กันเลยนะคะ ดูเหมือนว่าไพ่เนี่ยที่เปิดขึ้นมาเนี่ยนะคะอ่ะไพ่ใบแรกคือใบกลางขึ้นมาค่อนข้างชัดมาก ชาวราศีมีนเดือนนี้นะคะ คุณสวยอ่ะสวยเป็นอะไรก็ไม่รู้ ไม่รู้ไปทำอะไรมานะคะ อาจจะไปศัลยกรรม อาจจะนัดหมอทำอะไรก็ไม่รู้นะคะ แต่สวยออร่า ออร่าแรงมากๆนะคะ ก็แหมใช้ความสวยให้เป็นประโยชน์ก็แล้วกันเนื้อนานๆมันจะสวยทีนะ แต่ว่าช่วงนี้ดาวศุกร์มันทับลักนานนะคะ คุณอาจจะนะเสน่ห์แรงแบบนี้ไปหลายเดือนอยู่เหมือนกันเนาะ อย่างน้อยก็มีสัก สามสี่ เดือนแหละนะคะ นอกจากนี้นะคะ สิ่งที่ คุณเคยรอคอยแล้วมันอาจจะเคยสิ้นหวังไปแล้วนะคะ หรือว่าเคยหมดหวังไปแล้วเนี่ย ดูเหมือนว่าจะมีโอกาสอะไรบางอย่างนะคะ กลับเข้ามาอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็แต่บอกเลยนะว่าโอกาสในนี้มันเข้ามาแล้วอะถ้าคุณรู้ข่าวคุณอะไรแล้วอะให้รีบๆ work รีบๆทำนะคะ อย่าปล่อยโอกาสให้มันแบบอุ้ยละลังลังลังลาลานะคะเออละละลังรออะไรใดๆนะ ไม่งั้นเดี๋ยวจะกลายเป็นว่าโอกาสหนนี้อาจจะไม่มีกลับมาอีกนะคะ เดี๋ยวคุณจะหมดโอกาสในสิ่งที่คุณอยากจะทำอยากจะได้อีกนะคะ นอกจากนี้นะคะบางคนนะคะจะมีเรื่องของการจบสิ้นอะไรบางอย่างเกิดขึ้น เช่น เรียนจบนะคะอ่าวิทยานิพนธ์ผ่านนะคะ แล้วก็สอบอะไรทุกสิ่งทุกอย่างผ่านเรียบร้อยนะคะ จบโปรเจกต์อะไรได้เรียบร้อย จบงานส่งงานอะไรได้เรียบร้อยนะคะ พร้อมที่จะก้าวไปสู่ step ต่อไปของชีวิตนะคะ เช่นอ่ะเรียนจบแล้วนะหาสมัครงานไหมอะไรไหมเนาะหรือว่า รู้สึกเหมือนกับว่างานเนี้ยมันมันหมดแล้วสำหรับเราอะหมดการเรียนรู้หมด passion อะไรต่างๆ ไม่รู้จะมีประสบการณ์อะไรใหม่ๆแล้ว คุณก็อาจจะมีการแบบอ่ะปิด job กับงานเก่านะคะ แล้วก็ไปเริ่มต้นกับงานใหม่กับสิ่งที่ตัวเองอยากรู้ใฝ่รู้ต่อไปก็ได้เหมือนกันนะคะอ่ะก็จะหลังจากนี้ไปก็จะมีโอกาสเรื่องของแบบการเริ่มต้นดีๆเข้ามาด้วยนะคะ ประมาณนี้นอกจากนี้นะคะในช่วงเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยตอนนี้เลยนะคะ ดาวศุกร์เนี่ยเขายกเข้ามาทับลัคนาคุณนะคะ ร่วมกับดาวราหูนะคะ ดังนั้นสี่เดือนนี้นะคะ ไม่ใช่แค่กุมภาเนาะกุมภามีนาเมษาพฤษภานะคะ คุณจะสวยหล่อออร่ามากกว่าปกตินะคะ สวยหล่อมากเลยนะคะ สวยจนดึงคนมาหลงได้อะนะนะ เพราะว่ามันกุมกับดาวราหูด้วยนะ แต่ใดๆก็ดีถ้าจะเป็นเรื่องของความรักแล้วนะคะ ศุกร์กุมราหูกุมลัคนาเนี่ยช่วงนี้ระวังหน้ามืดเอาไว้หน่อยนะคะ บางทีเข้ามาแล้วเรายังไม่ทันจะรู้จักเขาดีเลยอะไรเลยอู้ปรากฏว่าความสัมพันธ์คืบหน้าไปไกล เจอวันนี้พรุ่งนี้ลืมตาขึ้นมา ข้างๆที่นอนอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วเราก็รักรักเขามากหลงเขามากนะดึงดึงใจไว้นิดนึงเผื่อไว้ด้วยว่าราหูมันก็คือราหูนะมันอาจจะยังเราอาจจะยังไม่ทันได้รู้จักเขาดีเลยเฮ้ยเขาคุยกี่คนมีเมียแล้วหรือยังอะไรอย่างเงี้ยนะต้องเผื่อใจเอาไว้ด้วยเพราะว่าตอนนี้นอกจากนอกจากศุกร์ราหูแล้วอ่ะมันยังมีดาวเกตอ่ะจรมะเร็งลัคนาคุณอีกถ้าเป็นในเรื่องของความรักโดยตรงอ่ะแน่นอนนะคะดาวเกตเข้ามันก็จะนำพาซึ่งเรื่องของความวุ่นวายอะไรต่างๆมานะ บางคนจะมีเสน่ห์กับชาวต่างชาติมากๆนะคะมีต่างชาติหรือมีคนแปลกๆบุคลิกแปลกๆนะเข้าหาเรานะคะ แล้วก็ดาวศุกร์นะใดๆก็ดีเขาเป็นเจ้าเรือนมรณะนะคะดังนั้นเรื่องของสุขภาพก็ต้องระมัดระวังเอาไว้มากๆนิดนึงโดยเฉพาะที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของระบบเลือดของเหลวอะไรต่างๆนะคะน้ำเหลืองอะไรประมาณนี้ด้วยนะคะ อ่าทีนี้เรามาต่อกันสำหรับเรื่องอื่นๆในดวงชะตาคุณนะคะไพ่ประจำตัวคุณเดือนนี้คุณได้ไพ่ Six of Swords ชาวราศีมีนอาจจะอยู่ไม่ค่อยเป็นที่นะเดินทางบ่อยอะไรบ่อยนะคะเดินทางแบบไม่ค่อยจะเดินเต็มใจจะเดินทางหรือไม่เต็มใจจะย้ายสักเท่าไหร่นักนะคะหรือบางทีอ่ะ คุณอาจจะวางแผนนะคะมีทริปนะคะหรือว่าต้องย้ายแล้วต้องไปนู่นไปนี่แล้วแต่ว่ามันอาจจะมีการเลื่อนนัดได้นะคะเลื่อนนัดไปก่อนเลื่อนคิวไปก่อนนะหรือว่าการเดินทางมันล่าช้านะคะก็ วางแผนสำรองเอาไว้ดีๆก็แล้วกันนะคะ เรื่องเงินเงินทองทองคุณได้ไพ่เก้าดาบนะคะเรื่องนี้เครียดเลยนะคะเครียดเลยแต่เป็นการเครียดที่บางทีก็อาจจะอยากเตือนหน่อยนะว่าเหมือนคุณเครียดเกินเรื่องไปหน่อยอะนะคะเรื่องจริงมีเรื่องให้เครียดที่หนึ่งร้อยคุณเครียดไปแล้วสองร้อย สามร้อยเครียดทำไมก็ไม่รู้นะคะก็เราๆนิดนึงพยายามอยู่กับปัจจุบันนิดนึงนะคะเลี้ยงเลี้ยงใจไปเลี้ยงเลี้ยงกระเป๋าตัวเองไปนะคะวันนี้พรุ่งนี้ยังมีข้าวกินก็โอเคแล้วแก้ปัญหาไปทีละวันนะคะ ต่อมาไพ่ในภพสหัชชะนะคะคุณได้ไพ่หกเหรียญนะคะเพื่อนฝูงพี่น้องเพื่อนร่วมงานคนใกล้ชิดอาจจะมีการมาชวนเราไปทำบุญบ่อยๆนะคะซึ่งถามว่าทำได้ดีไหมก็ดีนะคะหรือว่าคุณอาจจะได้ช่วยเหลือเรื่องเงินเงินทองทองใครสักคนนะคะไม่เขาช่วยเราก็เราช่วยเขานี่แหละเงินหมุนไปหมุนมาอยู่ในสังคมนะคะ ต่อมานะคะไพ่ในภพพันธุนะคะคุณได้ไพ่ The Empress นะคะไพ่ภพพันธุแบบนี้เนี่ยเอ่อบอกเลยว่าไม่ว่าคุณจะลำบากใจเรื่องอะไรรู้สึกเหมือนแบบโลกไม่ค่อยเป็นมิตรกับเรานะคะ คุณยังมีบ้านแล้วก็มีผู้ใหญ่ในบ้านเนี่ยเป็นที่พึ่งพาทางใจได้เสมอนะคะคุยกับกลับบ้านไปคุยกับแม่ย่าป้ายายพี่สาวนะคะท่านก็จะฮีลใจคุณได้นะหรือต่อให้ใครลำบากเรื่องเงินน่ะนะก็รู้สึกเหมือนกับว่าจะมีคนในบ้านเนี่ยเข้ามา support ช่วยเหลือได้นะคะ บางคนอาจจะมีเรื่องของการได้เงินกู้นะคะได้เงินกู้มาได้สินเชื่อมาในการซื้อบ้านซื้อรถก็ได้นะหรือว่าได้เงินช่วยเหลือจากผู้ใหญ่เข้ามาในเรื่องนี้ได้เหมือนกันนะคะ ต่อมานะคะสำหรับไพ่ในภพปุตตะนะคุณได้ไพ่ The Justice นะคะดูเหมือนลูกหลานบริวารคุณกำลังจะมีเรื่องต้องตัดสินใจเรื่องสำคัญนะคะเช่นเรียนต่อคณะไหนนะคะหรือว่าลงสอบเนี่ยจัดอันดับยังไงดีนะคะบางคนอ่ะบางไพ่แบบไพ่แบบนี้ขึ้นมาอาจจะบางคนอาจจะเลือกนิติศาสตร์ไหมนะลูกหลานคุณนะคะเลือกเรียนเกี่ยวกับกฎหมายหรือบัญชีหรือว่าสถาปัตย์อะไรอย่างเงี้ยได้นะคะไพ่มันไปทำแนวทำนองนี้นะคะ แล้วก็เอ่ออาจจะมีการเซ็นสัญญาโปรเจกต์ใหม่หรือว่าเซ็นสัญญารับลูกน้องใหม่เข้ามาร่วมงานได้ด้วยนะไพ่แบบนี้นะคะ ต่อมานะคะสำหรับไพ่ในภพอรินะคะคุณได้ไพ่เก้าเหรียญนะคะอ่ะชาวราศีมีนเรื่องของอุปสรรคปัญหาอะไรใดๆหรอมองว่าไม่ได้มาจากคนอื่นหรอกบางครั้งมาจากอาการป่วยของตัวคุณเองความเบื่อเบื่ออยากอยากนะคะหรือว่าสภาวะแบบที่ติดอยู่ใน safe zone ของตัวคุณเองนี่แหละที่ทำให้คุณรู้สึกเบื่อหน่ายนะคะมองว่าไม่ได้เป็นปัญหาใหญ่อะไรสักเท่าไหร่ปัญหาใหญ่ของคุณมากองตรงเรื่องของเงินแล้วอะนะการเงินนะคะ ต่อมานะคะสำหรับไพ่ในเรื่องของความรักนะคะ Ace of Swords นะคะดาวเกตก็เล็งลัคนาความรักก็ปั่นป่วนผันผวนนะคะคนโสดนะคะดูเหมือนว่าคุณอาจจะมีคนในอีกลักษณะหนึ่งเข้ามาจีบนะคะอาจจะเป็นคนในเครื่องแบบทหารตำรวจนะคะ engineer หรือว่าทำงานกับ บริษัทโลจิสติกทำงานเกี่ยวกับการขนส่งนะคะเป็นนักบินเป็นสจ๊วตอะไรเงี้ยก็ได้นะคะเออจะมีคนลักษณะแบบนี้เข้ามานะ สำหรับคนที่มีแฟนแล้วหรือแต่งงานกันแล้วนะคะดูเหมือนคุณทั้งคู่อาจจะต้องมีการตัดสินใจร่วมกันอะไรบางอย่างชนิดที่เหมือนเป็นการตัดสินใจที่แบบค่อนข้างเบ็ดเสร็จเด็ดขาดนะคะเช่นตัดสินใจที่จะปิดหนี้บางส่วนด้วยกันไหมนะหรือเป็นการตัดสินใจชนิดที่โอเคแหละมันอาจจะไม่ได้แบบพอใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรอกแต่ว่าก็จะพยายามไม่ให้มันมีปัญหาค้างคาต่อไปในอนาคตนะคะหรือคุณอาจจะคาดโทษอะไรบางอย่างแฟนก็ได้นะถ้าทำอีกนะเธอโดนแน่ถ้าทำอีกฉันเลิกแน่แบบนี้ก็ได้เช่นกันนะคะ ต่อมานะคะสำหรับคนที่มีคนคุยคุยอยู่นะคะคุณอาจจะมีการถามกันแล้วล่ะนะคะถามกันแล้วล่ะตกลงจะเป็นแฟนกันไหมตกลงจะคบกันยังไงตกลงเราจะไปยังไงกันต่อจะเป็นอย่างนี้ต่อไปเหรออะไรเงี้ยมันจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่มีการตั้งคำถามนะคะแล้วก็พยายามเค้นคอให้อีกฝ่ายหนึ่งตอบคำถามให้ได้นะ ต่อมานะคะสำหรับคนที่ขออภัยค่ะสำหรับเรื่องของภพมรณะนะคะเอ่อคุณได้ไพ่ The High Priestess นะคะระวังสุขภาพแหละนะคะเดือนนี้ดาวมรณะทับลักษณ์นะคะแต่ว่าคุณสวยว่ะดังนั้นเนี่ย หนึ่งคุณอาจจะป่วยนะคะป่วยเฉยๆก็ได้หรือสองคุณอาจจะคุณอาจจะได้มีเรื่องของการนัดหมอนะคะนะผ่าตัดทำศัลยกรรมนะคะฉีดโบท็อกซ์ฉีดอะไรก็ตามทีนะคะที่จะทำให้คุณสวยขึ้นนะคะแต่คุณอาจจะต้องเจ็บตัวก่อนแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะบางคนอาจจะแบบอุ้ยหุ่นไม่ดีฉันอยากจะไปดูดไขมันอยากจะไปเสริมหน้าอกอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะคะก็ถือว่าใช่นะคะ ต่อมานะคะสำหรับไพ่ในภพสุภะนะคะ คุณได้ไพ่ Eight of Swords นะคะ บางครั้งนะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่ก็ทำให้คุณเหมือนเหมือนจนตรอกจนแต้มอะนะคะ หรือว่าบางครั้งโยนภาระหลายอย่างมาให้คุณจนคุณกระดิกกระเดี้ยตัวไม่ได้ ไม่มีเวลาเป็นของตัวเองนะคะ และบางทีเขาอาจจะป้อนงานอื่นๆ ที่มันไม่ใช่หน้าที่รับผิดชอบมาให้คุณด้วยนะคะ ถ้าหากว่าคุณแบบเผลอไปตกปากรับคำหรือว่าดิ้นไม่หลุด รับรองเลยว่าคุณจะยุ่งกับงานหรือยุ่งกับภาระตรงนี้ไปอีกยาวๆมากๆนะคะ ต่อมานะคะสำหรับไพ่ในเรื่องของการงานโดยตรง Ace of Pentacles นะคะ คุณน่าจะมี offer เรื่องงานเข้ามานะคะ หรือว่าอาจจะไม่ใช่งานประจำก็ได้นะ อาจจะเป็นงานในลักษณะแบบงานเสริมงานพิเศษ job นอกนะคะ หรือว่าคุณไม่เคยทำมาก่อนเลยแล้วเขาแล้วมีคนมาชวนคุณเฮ้ยไปลองลงมือทำดิ เดี๋ยวเราเริ่มต้นให้เดี๋ยวเราให้ทุนนะแบบนี้นะแบบนี้ได้นะคะ บางคนการงานจะเริ่มกระเตื้องขึ้นนะคะ คนที่ค้าขายหรือว่าคนที่เป็นเจ้าของกิจการนะคะ ก็จะเริ่มมีอ่ะลูกค้าเริ่มมาจ้างงานเราเยอะแยะมากมายขึ้นละนะ แต่ให้ระวังว่าอาจจะเป็นงานแก้ไหมหรืองานที่คนอื่นทำมาแล้วไม่ดีแล้วเขามาโยนขี้ให้คุณอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยจะมีงานแบบนี้เข้ามานะคะ ต่อมานะสำหรับไพ่ในเรื่องของโชคลาภ Ten of Pentacles นะคะ โชคลาภคุณมีโอกาสมีแนวโน้มที่จะได้มาจากครอบครัวนะคะ อายุน้ำหนักส่วนสูงวันเกิดของผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้าน หรือว่าคนในบ้านที่เราใกล้ชิดนะคะ รวมไปถึงแบบจริงๆมันก็หมายถึงทุกคนในบ้านนะคะ แล้วแต่แล้วแต่ละกันนะว่าคุณสนิทกับใครนะคะ สนิทกับใครมากหน่อยก็เอาตัวเลขของคนคนนั้นน่ะนะคะ มามาลองมาลองพลิกไปพลิกมานะคะ เสี่ยงโชคดูก็จะมีโอกาสได้นะเลขที่บ้านทะเบียนรถด้วยก็จะมีโอกาสเหมือนกันนะคะ นอกจากนี้นะคะไพ่ใบสุดท้ายนะไพ่ในไพ่ประจำภพวินาศนะคะ คุณได้ไพ่ The Moon ชาวราศีมีนนะคะ ใครที่มีอาการของโรคซึมเศร้านะคะไบโพล่าอาจารย์ทางอาการทางจิตเวชอะไรใด ๆนะคะ มีโอกาสว่าเดือนนี้นะอาการอาจจะแบบจู่ๆจากหายหายดีหรือจากโอเคแล้ว ก็อาจจะกลับมาจู่โจมคุณได้อีกครั้งนะคะ มาแบบไม่ทันตั้งตัวด้วยนะจากปกติก็อารมณ์ดีๆไม่มีอะไรเอ๊ะทำไมอยู่ๆคืนนี้ฮอร์โมนมันสวิงวะหรือเป็นอะไรก็ไม่รู้แล้วคุณก็ down ลงไปเลยนะคะอ่าโอเค ระวังโดนโกง ระวังคนมาจ้องจะหักหลังคุณนะคะ ระวังพวกสแกมเมอร์ พวกมิจฉาชีพอะไรต่างๆ เอาไว้ด้วยนะ ไปไหนมาไหนนอกบ้านนะคะ ล็อกบ้านให้เรียบร้อยนะคะ ล็อกรถให้เรียบร้อย ลุกจากโต๊ะทำงาน log off จากอีเมล หยิบของสำคัญอะไรไปด้วยนะ ไม่งั้นของหายได้นะคะอ่ะประมาณนี้นะคะ ชาวมีนในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ สองห้าหกแปด นี้นะคะ สนใจดูดวงส่วนตัว add ไลน์ ไอ ดี มาได้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ Channel แม่หมอด้วยนะ คอมเมนต์กันมานิดนึงนะคะ แม่นไม่แม่นอะไรยังไงจะขอบคุณมาก ไปแล้วค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย